สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะมื้อนี้ก็เอา ลาบดิบก้อยดิบก้อยบักนาวลาบบักนาวมาฝากเนาะค่ะก่อนอื่นก็ขออภัยเนาะค่ะถ้าผู้บ่กินดิบเนาะค่ะ มาค่ะมา มาเบิ่งกันเนาะจ้า นี่จ้าทุกคนมื้อนี้มาเฮ็ดนี่ ก้อยบักนาวลาบบักนาวเด้อพี่น้องนี่ปุยก็ อ่า เนื้อเนาะค่ะลาบมื้อนี้สิลาบเนื้อสิก้อยเนื้อเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ สับบดแล้วเรียบร้อยเนาะจ้านี่ ปุยก็สิบีบบักนาวใส่เนาะอันนี้เป็น วิธีเฮ็ดของปุยเนาะจ้า บีบบักนาวใส่ ใส่เกลือเนาะจ้ะ อืม แต่ปุยก็สิคั้นเนาะพี่น้อง คั้นเนื้อคั้นบักนาว คั้นเกลือ ให้เข้าไปเนาะค่ะ นี่แบบนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวปุยก็ ปล่อยไว้แบบนี้เนาะจ้าประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวปุยก็สิมาบีบน้ำออกเนาะ นี่จ้า เนื้อที่ปุยหมักไว้เนาะหมักบักนาวไว้เนาะก็สิอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ปุยสิใส่ผงปรุงลาบเลยเนาะจ้าเพราะว่าข้าวคั่วกับพริกบ่มีเนาะ ผักก็สิมีสะระแหน่เนาะจ้า ต้นหอมซอยผักชีแล้วก็หอมแดงบักนาวเนาะค่ะ <coughs> ถ้า บ่ทันเค็มก็สิใส่อั่น น้ำปลาอีกเนาะค่ะ มาลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะใส่ผงลาบลงไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวปุยจะชิมก่อนนิดนึงเนาะค่ะ โอเค ใส่บักนาวลงไปอีกเนาะค่ะ เป็นคนมักกินส้มพี่น้อง ลาบบักนาว ก้อยบักนาวก็ต้องเน้นบักนาวเนาะจ้า แต่บ้านเราเพิ่นบ่กินส้มปานใดก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะ แต่ว่าปุยกินอยู่ นี่ ความเผ็ดความเค็มได้แล้วเนาะค่ะ อืม ใส่ผักลงไปเลยพี่น้อง เนาะจ้า ก็ก่อนอื่นก็ขออภัยเด้อจ้าผู้ใดบ่กินดิบ บ่กินดิบก็เฮ็ดแล้วก็ไปคั่วสุกก็ได้เนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ผู้ใดบ่เผ็ดก็ใส่เติมพริกอีกค่ะ แต่ว่าปุยบ่มีปุยก็เลยเออเอาส่ำนี้ล่ะพอดีค่ะ อยากกินก็ใส่ลูกโดดเอาเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นบ่เรียบร้อยนะคะ รสชาติก็ใช้ได้ค่ะพี่น้อง รสชาติรสชาติใช้ได้เนาะ อืม เดี๋ยวเราไปตักใส่จาน มื้อนี้ก็มีข้าวเหนียวเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเนาะ นี่จ้า ตักใส่จานแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ นี่ก็มีผักกินกับเนาะค่ะเนาะ ผักสลัดแล้วก็แตงกวาเนาะค่ะ แล้วก็เราก็สิมีนี่ค่ะข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกับลาบดิบกับก้อยดิบกับเจ้ปุยสะใภ้เยอรมันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้ส่ำนี้เนาะ มาเด้อมากินข้าวกับเจ้ปุยเนาะค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ้ปุยในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ